ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับงานประเพณี
อืม อาครับ
ของไทยที่เชื่อมโยงไปกับสายน้ำด้วย หลาย ๆ พื้นที่ก็มีทั้งคลองหนองบึงนะฮะแล้วก็บางพื้นที่เป็นแม่น้ำมันมีความอันตรายเกิดขึ้น
อืมถูกต้อง
แล้วก็มันเคยมีข่าวนะในเรื่องของการพลัดตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยครับกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์นายแพทย์ดิเรก ขำแป้นตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์คุณภูผาครับ
ครับคุณหมอครับคุณหมอครับอย่างที่เกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การจมน้ำในช่วงลอยกระทงเรามีการเก็บสถิติที่ผ่านมาไหมครับว่าในช่วงลอยกระทงเนี่ยเราจะพบอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับคุณหมอ
ครับ
ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของกรมควบคุมโรคเอง ก็จะมีเขาเรียกว่ากองบาดเจ็บเนาะที่เราได้มาดูเรื่องจมน้ำแล้วก็พวกอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ครับก็ไปรวบรวม5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฉพาะวันลอยกระทงเนี่ยก็ตายเยอะนะครับจมน้ำถึง 12 ราย
อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มที่มักจะจมน้ำเป็นหลักก็ อายุก็จะประมาณ 5-9 ปี ซึ่งก็เป็นเด็กอะเนาะ
อืม เป็นเด็กๆเลยครับผม
ลองลงไปก็ต่ำกว่า5 ปี เนาะซึ่งตรงนี้ก็เวลามีปัญหาก็จะเกิด เศร้าสลดเนาะเพราะเราเห็นภาพอะพ่อแม่ร้องไห้
ครับ อืม
แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วเด็กที่จมน้ำเนี่ยก็มักจะ ลงไปเก็บกระทงบ้างเนาะหรือบางทีก็ถูกปล่อยให้ไปลอยกระทงคนเดียว
ครับ
อยู่ใกล้แหล่งน้ำตามลำพังโดยที่ผู้ใหญ่ไม่ได้ติดตามไปดู
อืม
นะครับส่วนในผู้ใหญ่เนี่ยก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือจะสัมพันธ์กับการดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
อืมครับ
มี 4-15% เนาะ
ครับ
ที่จมน้ำเสียชีวิต
อืม
ครับ
ครับก็
ส่วนของเขต 3ที่ผมรับผิดชอบเนาะ
ครับผม ครับครับ
ก็มีนะครับของผมเนี่ยเขต3เราก็ดูแลพิจิตร กำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยชัยนาทเนี่ยนะครับ ก็มีนะฮะปีที่แล้วก็มีการเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่สำคัญนะที่เราคงจะต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมก็คือจากสาเหตุที่คุณหมอบอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดแบ่งเป็นกลุ่มของเด็กและก็กลุ่มของผู้ใหญ่เด็กเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการลงไปเล่นน้ำไปเก็บกระทงประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับผม
อืม
กลุ่มของผู้ใหญ่ก็คือจะมีในเรื่องของแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
อืม
ครับผมคุณหมอครับอย่างนี้เดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งสำหรับพื้นที่ในการลอยกระทงมีส่วนไหมอย่างเช่นบางพื้นที่เป็นแม่น้ำแตกต่างกันไหมฮะอย่างแม่น้ำหรือคลองหนองบึงต่างๆเนี่ยมันมีผลในเรื่องของการทำให้เด็กเนี่ยจมน้ำมากน้อยขนาดไหนฮะ
ครับผม ครับ
ครับมีส่วนอย่างมากเลยเนาะเ
อืมๆ
อืม
พราะว่าสาเหตุหลักเนี่ย ในช่วงลอยกระทงจะไม่เหมือนการจมน้ำทั่วๆไปเนาะ
ครับ
จริงจมน้ำทั่วๆไปเนี่ยมักจะเกิดช่วงโรงเรียนปิด
ครับ
เด็กก็ไปเล่นตามคลองตามหนองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าช่วงลอยกระทงเนี่ยมักจะเป็นแม่น้ำ
อื
แล้วก็อาจจะไม่มีการแจ้งเตือน
ม ครับ
หรือแม้กระทั่งบริเวณที่ผู้จัดงานเขาจัดงานเนี่ย บางทีเขาไม่ได้ไปสำรวจ นะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งเตือนว่าตรงนี้นะน้ำลึกน้ำตื้น นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ อย่างเช่นพวกห่วงยางหรือว่าแกลลอนที่บางทีมันช่วยชีวิตได้เวลาเกิดเหตุ บางทีตรงเนี้ยเขาไม่ได้เตรียมไว้
ครับ อืม
นะสังเกตไหมว่าบางที
อืม
สถานที่จัดเนี่ยมักจะจัดตามวัดบ้างเนาะ
ครับ
บางทีก็ให้ไปลอยกระทงที่วัด
ใช่ครับ ครับ
เนาะบางทีเทศบาลหรือว่าท้องถิ่นอบต.ก็จัดบริเวณต่างๆอันเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดมันเป็นแหล่งน้ำที่เขาจัดไว้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ครับผม
นะครับแต่ว่าเป็นแหล่งน้ำที่โดยธรรมชาติเนี่ย มักจะมีปัญหาเรื่องคือไม่ไปสำรวจก่อน
อื
อืมครับผม
นะครับเพราะนั้นมีผลครับเรื่องสถานที่เนี่ยนะครับ
ม
ครับ
ครับ
คุณหมอครับแล้วแบบนี้เองเนี่ยถ้าเกิดผู้ปกครองที่พาเด็กๆไปด้วยนะครับคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำในการดูแลอย่างไรได้บ้างครับ
ครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่า คือปีนี้เราพยายามจะส่งสัญญาณ นะครับคล้ายๆเป็นสโลแกนเนาะ นะตั้งแต่ระดับประเทศคือมีอยู่3ไม่เนาะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือไม่เมา
อืม
ครับ
ก็คือผู้ใหญ่นะถ้าไปลอยกระทงก็พยายามไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ นะครับคือถ้าดื่มก็จะดื่มอยู่กับบ้านเนาะไม่ออกไปลอยกระทง เนาะคือไม่เมานะครับอันที่สองคือไม่เก็บ นะครับคือต้องพยายามไม่ให้เด็กบางทีเขาอยากเนาะที่เมื่อก่อนมีลอยกระทงต้องใส่เหรียญเนาะ
ครับ
เราทันนะฮะท่าน พิพัฒน์กับภูผาของท่านเนาะไป
ทัน
ครับ
ใส่เหรียญไปอะไรเงี้ย
ไหมครับ <laughs>
เหมือนก็เป็น ให้แม่พระคงคาอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
ครับ
ทีนี้เด็กก็เห็นมันก็บางทีเกิดความอยากได้อะไรเงี้ยก็ลงไปเก็บกัน
อืม
อืม
เนาะตรงเนี้ยต้องผู้ใหญ่ต้องกำชับว่าไม่ให้ลงไป นะครับเพราะลงไปมักจะมีปัญหาคือไปเก็บแล้วบางที ไปสู่จุดที่น้ำมันลึกกว่าเนาะเอาไม่อยู่นะครับก็จะจมน้ำได้
อ๋อ ครับ
อันที่สามคือไม่ปล่อยเด็กตามลำพัง
อืม
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนคิดว่าน้ำไม่ตื้นไม่ลึกอะแต่บางทีเด็กเวลาเอาหน้าจมน้ำเนี่ย บางทีเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บางทีเขาดิ้นไปดิ้นมาถึงน้ำไม่ลึกก็จริงนะ แต่ถ้าหน้ามันจมน้ำเนี่ย
ครับ
บางทีน้ำสูงแค่ประมาณนิ้วสองนิ้วเนี่ยเด็กก็เสียชีวิตได้เราก็เคยเจอนะ
ครับครับ
ที่จมน้ำในกระมังอะไรต่างๆ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเด็กตามลำพัง เนาะ
อืม
ก็อยากสามไม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะช่วยตรงนี้ได้ครับ
อันนี้เป็นมาตรการนะครับ
ครับผม ที่ออกมา
ครับผมทางด้านของผอครับเดี๋ยวขอถามเลยว่าอันนี้คือเราป้องกันแต่ถ้าสมมุติ
ครับ
อาๆ
มันป้องกันไม่ได้เราเจอกับคนที่กำลังจมน้ำเด็กที่กำลังจมน้ำเราจะต้องมีวิธีการช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรหรือเราจะต้องปฏิบัติตัวเองยังไงครับ
อืม
ครับตรงนี้ก็มีเหตุสลดหลายที่เนาะที่ลงไปช่วยแล้วก็จมกันไปทั้ง
อืม
อาใช่
บางทีเจอลงไปช่วยเพื่อนแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองนะ บางทีลงไปช่วยแล้วบางทีช่วยไม่ถูกวิธีอ่ะ
ครับ
บางทีก็จมกันไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ เพราะนั้นมันก็จะมีวิธีการที่เวลาถ้าเจอเหตุจริงๆ ก็มี3คำเนาะที่เราทำมาหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าในแต่ละคำเนี่ยความเข้มข้นไม่เหมือนกัน ก็จะมีคำว่าตะโกนโยนยื่น
อืม
เนาะตอนนี้เราจะบอกตะโกนโยนยื่นตะโกนโยนยื่นเนาะจริงๆแต่ละอันเนี่ยมันมีความหมายอยู่ที่ลึกๆอย่างเช่นตะโกนเนี่ยตะโกนยังไง
อืม
เนาะเพราะว่าบางทีเราประสบเหตุเนี่ย เราคิดว่าเราช่วยได้ก็จริงนะ แต่บางทีมันหมดแรง ให้ดีเนี่ยก่อนจะลงไปช่วยเนี่ย ตะโกนให้รู้ว่ามีคนจมน้ำ เนาะช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรก็ตะโกนไปเนาะคนบริเวณนั้นเขาจะได้มาช่วยเรา
ครับ
นะครับอันที่สองคือโยน นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะบอกผู้จัดว่า ควรจะมีสิ่งที่สามารถจะบรรเทาหรือช่วยไม่ให้จมน้ำเสียชีวิตอย่างเช่นแกลลอน
อืมๆ
อาจจะไปวางไว้จุดที่เขาลอยกระทงอ่ะ
ครับ
แล้วมีเชือกสักหน่อยก็ได้หรือมันมีห่วงยาง เนาะหรือมีท่อนไม้อะไรต่างๆที่สามารถจะ ยื่นโยนไปให้เขาแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาได้
ครับครับ
นะครับนี่คือโยนไปให้เขาก่อนแล้วเราก็ใช้ไอ้เชือกดึงเขาเข้ามา
ครับผม
นะครับอันที่สามคือยื่น ก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างเช่นเป็นไม้ไผ่หรือไม้ยาวๆเนาะ อย่างเงี้ยบางทีตัวเราเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นแต่เราก็ช่วยเขาได้นะ
ครับ
ก็ยื่นไปเสร็จแล้วเราก็ดึงเขาขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราประสบเหตุจริงก็ให้นึกถึงสามคำนี้แล้วก็รีบปฏิบัติตะโกนโยนยื่นนะครับ
อืม
ครับผมเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงผู้ที่จัดงานนะฮะว่าควรจะมี
ครับ
ครับ
แกลลอนมีอะไรที่เตรียมไว้บ้างท่านอยากจะฝากอะไรถึงผู้จัดงานบ้างไหมครับเพราะว่าบางสถานที่เนี่ยไปเป็นลักษณะของโป๊ะที่ยื่นไปในบริเวณน้ำเนี่ยครับและบางครั้งเราเห็นพบเห็นบ่อยมากเลยปรากฏว่าโป๊ะเนี่ยพังรับน้ำหนักได้น้อย
อืม อืม ครับ อา
ท่านอยากฝากอะไรถึงผู้จัดงานว่าควรดูแลในเรื่องไหนเตรียมการอะไรอย่างไรกันบ้างครับ
ครับตรงนี้ก็คงจะฝากเพราะเดี๋ยวก็จะลอยกระทงแล้วเนาะช่วงวันที่8เนี่ยถ้าเป็นไปได้
ครับ
ควรจะต้องให้ทางผู้จัดนะไม่ว่าทาง วัดเองหรือท้องถิ่นต่างๆที่จัด นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าดีกว่าให้เขาไปลอยตามแม่น้ำธรรมชาติอันนั้นเสี่ยงนะแต่ถ้าเราจัดให้มันชัดเจนเนาะอย่างเช่นกำหนดพื้นที่ให้ชัดเลยว่าบริเวณอย่างไรอย่างวัดนะบางวัดเขาจะมีเป็นคล้ายๆเป็นธงเนาะ
อืม ครับ
ว่าบริเวณนี้อะไรต่างๆเนี่ย นะคือทำขอบเขตให้ชัดเนาะอาจจะทำรั้วนะถ้ามีงบประมาณหน่อยก็ทำรั้วให้มันชัดเจนหรือกั้นเป็นรั้วชั่วคราวก็ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์เนี่ยอย่างที่เรียนไปว่า1แกลลอน มันก็หาได้แถวนั้นแหละเนาะ
ครับ
อันที่สองก็คือห่วงยางถ้ามีเนาะเอาวางไว้ใกล้ๆบริเวณนั้นเผื่อมันมีเหตุจะได้หยิบจับได้ง่ายแล้วก็โยนหรือไม่อาจจะยื่นไปให้เขา ช่วยคนตกน้ำ นะครับนี่พวกเชือก เนาะพวกไม้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ทางท้องถิ่นเราอบรมไปให้เขานะ
อืม
ว่าควรจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยก็เอามา บริเวณที่จัดงานได้
ครับผม
และอีกงานนึงสำคัญเนาะคือถ้าเป็นไปได้อยากให้มีคนดูแลด้วย
อืม
อืม
คือคอยสอดส่องดูแลดูเรื่องอุปกรณ์ดูเรื่องรั้ว หรืออาจจะมีการประชาสัมพันธ์เนาะออกไมค์ว่าเรา ไปตรงนี้ต้องระวังนะมันลื่นอะไรต่างๆเนี่ยคือมีคนดูแลสักนิดนึง
ครับ
หรือกรณีถ้ามันต้องมีเรือออกไปมีแพออกไปเนี่ย ผมว่ามันต้องมีคนดูแลจัดการมีเสื้อชูชีพอะไรต่าง บนยานพาหนะที่จะล่องไปเรือหรือแพเนี่ยนะครับควรจะมีเสื้อชูชีพอะครับ
อืม
ครับผมผอครับอันนี้เราบอกถึงคนจัดงานสุดท้ายเนี่ยอยากให้ฝากถึงผู้ปกครองก็ได้ครับที่ต้องดูแลบุตรหลานหรือว่าอาจจะแจ้งเตือนเพราะบางคนเนี่ยบุตรหลานซนไง
ครับ
อืมอืม
ไปเล่นตามแม่น้ำลำคลองหรือว่าจะไปลอยกระทงในที่มืดๆที่ไม่ได้มีการจัดงานบางทีเผลอพลัดตกน้ำไปอยากจะบอกอะไรอยากจะฝากอะไรเชิญครับ
ครับก็อยากจะเรียนฝากพี่น้องประชาชน ในช่องทางนี้ว่าลอยกระทงก็เป็นประเพณีที่ดีงามเนาะ เป็นสิ่งที่เราเหมือน ไป มีความสุขนะสบายใจก็ไม่อยากให้เกิดเหตุที่สลดเนาะที่เราเห็นกันเนาะ
ครับ
ถ้าท่านมีเด็กไปด้วยเนาะ ก็อยากให้ใกล้ชิดนิดนึง อย่าปล่อยโดยลำพังโดยเด็ดขาดเพราะเด็กเนี่ยโดยนิสัยเนี่ยเขาอยากรู้อยากเห็นอยาก เห็นอะไรตื่นตาตื่นใจบางทีเขาก็ไป เพราะนั้นเนี่ยพยายามอยู่ใกล้ชิดเขาหน่อย พยายามอย่าปล่อยมือนะถ้าเป็นเด็กยิ่งในช่วง5 ถึง 9 ปีเนี่ยเนาะ เป็นช่วงที่เราเจอบ่อยอะ ยังไงก็ต้องดูเขาแบบใกล้ชิดเลยนะครับ อันที่สองก็ ต้องดูด้วยบริเวณที่ไปเป็นยังไงบ้างแล้วมี คนดูแลไหม หรือไม่ก็ดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรวางแถวนี้ไหมเผื่อมันมีเหตุจริงๆเนาะเราจะได้หยิบคว้าจับได้ง่าย
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือขอให้ไปลอยด้วยกันเลยเนาะอย่าปล่อย เรามีแฮชแท็กนะตอนนี้ท่าน พิพัฒน์กับคุณผู้ผา
ครับผมแฮชแท็ก
ครับ
ตอนนี้เวลาเราโพสต์อะไรในโซเชียลเนาะ
อะไรครับ
เราแฮชแท็กไว้ซะหน่อยนะ เขาเรียกอะไรนะลอยกับเธอ
อื
ก็คือเวลาไปลอยกระทงขอให้มีเธอด้วยอย่าไปลอยคนเดียว
ม ครับ
<laughs> ต้องมีคู่ใช่ไหมฮะ
เนาะ อย่าไปลอยคนเดียวจะต้องมีคู่ต้องมีคู่
<laughs> ลอยกับเธอลอยกับเธอ
เพื่อตกน้ำจะได้มีคนช่วย
<chuckles>
ลอยกับเธอนะลอยกระทงไล่ลอยกับเธอนะ
<laughs> ครับ
อันที่สองก็บอกให้อยู่ใกล้เธอนะ
ครับ
อืม
อยู่ใกล้ๆกันอย่าอยู่ห่างกันเนาะ
อืม ครับ
ยิ่งคู่รักเนี่ยลอยกระทงรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
<chuckles>
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ฝากแฮชแท็กนะเวลาใครโพสต์อะไรก็ลอยกับเธอแฮชแท็กไว้สักหน่อยหนึ่งกับ
ครับผม
อยู่ใกล้เธอครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการของเราครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม